สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 17 นะครับ 17 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้จะมาขายกวางนะครับ มาขายกวางตัวแรกแหกหมานนะครับ ตัวแรกแหกหมาน ขายกวางตัวแรกแหกหมานนะครับ มาดูกันครับว่าเป็นกวางอะหยังนะครับ จะให้ดูนะครับเนาะ วัดขนาดให้ดูกันตัวนะครับเนาะ ว่าขนาดเท่าใดครับ นี่นะครับ มันเป็นกวางระยะพักตั๋วนะครับ ระยะพักตั๋ว เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะขึ้นกินอ้อยเมื่อใดนะครับเนาะ แล้วพักตั๋วเมื่อใดนะครับ <coughs> นะครับ ตัวนี้นะครับ พักตั๋ววันที่ 3 นะครับ พักตั๋ววันที่ 3 พฤษภา วันนี้วันที่ 17 นะครับ 17 ลบ 3 เป็น 14 นะครับ อันนี้พักตั๋วได้ 14 วันนะครับ ตัวนี้พักตั๋วได้ 14 วัน ตัวนี้พักตั๋วได้ 14 วันนะครับ พักตั๋วได้ 14 วันนะครับ งาม บ่มีติติครับ ผมเอากวางนี่ดีๆ มาขายหมดเลยนะครับ ดูนะครับเนาะ เจาะแน่นอนครับ ตัวนี้เจาะเกาะแน่นอนครับ ปื้นงอนหัวยกวงดีนะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูเนาะ วัดขนาดกันสดๆ เลย เพราะว่ากวางมันบ่นักครับ เราค่อยๆ ค่อยๆ ขายกันไปนะครับ ค่อยดู ค่อยๆ ขายกันไปนะครับ ให้ดูเล็บก่อนเนาะ เล็บมันมีปัญหานะครับ เล็บเกาะดีหมดนะครับ เล็บฝั่งทางซ้ายเกาะดีนะครับ เล็บฝั่งทางขวาครับ แน่นะครับ เล็บฝั่งทางขวาเกาะดีนะครับ ดูแข้งดูขาก่อน แน่นะฮะ เกาะดีนะครับ แน่นะครับ แข้งขายาวนะครับ โอ้โห เป็นกวางตี้งามนะครับ เอาไปจนกับเหมาะ เป็นป้อพันธุ์ก็สุดยอดนะครับ เดี๋ยววัดขนาดกันดูนะครับเนาะ วัดขนาดลำตั๋วครับ ลำตั๋วก่อนนะ แน่ วัดลำตั๋วกัน วัดสดๆ เลย จะดิ้นหน่อยนะครับเนี่ย 26 ต่อ ค่านะครับ 26 นะครับ ไซส์นี่นี่โหยหากันทั้งประเทศแน่นอนครับ 26 นะครับ ดูความยาวครับ 63.5 นะครับ 26 63.5 อันนี้ยาวไป จุด 5 นะครับ ถ้าหากว่าเทียบใน ตี้เปิ้น เอาไปลงกิจกรรมนะครับ ตั๋วนี้จะออกยาวเนาะ บ่ฮ้องว่ายาวเกินมาตรฐานนะครับเนาะ แต่ ถ้าเอาไปลงกิจกรรมเนี่ย ก็เอาไปวัดดวงดูครับ ถ้าหากว่าสามารถ ถ้าลงได้เนี่ย ได้เปรียบเลย ถ้ายัดลงได้บางเตื้อ คณะกรรมการวัดเนี่ย ถ้าหากว่า กดป๋ายลงแต๊ๆ เนาะ กดลงแต๊ๆ เนี่ย กดลงแต๊ๆ หื้อมันเป๋น 63 เนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ย กดลงเนี่ย เนี่ย จะได้ เนี่ย 26 63 ประมาณเนี่ย เนี่ย จะลงกิจกรรมได้นะครับเนาะ ตั๋วนี้ถ้าเฮาวัดแต๊ๆ เนี่ย มันจะยาวไปหน่อย ยาวเกินไซส์มันหน่อยนะครับเนาะ แต่ว่าเป๋นป้อพันธุ์ได้ จนได้นะครับ ดูครับ วงงามนะครับ งาม ดูตังหน้า ดูครับ ตังหน้า ตั๋วนี้นี่บ่มีตี้ติสักหน่อยเลยครับ งามขนาดเลย คมนะครับ คม นี่ ดูตังหลัง แก้มก็ดีนะครับ โอ้ 26 63 ป๋ายหน่อย 2663 ป๋ายนะครับเนาะ 2663 ป๋าย ตั๋วนี้นะครับ ราคา บ่อู้เตื้อ แต่ผมจะมีกวางแถมหื้อตวย นะครับ เอาตั๋วนี้ลงกั๋นเนาะ ตั๋วนี้ครับ ดูนะ ดูสมใจ๋แล้วนะครับ ดูสมใจ๋แล้วนะ ตั๋วนี้นะ เกรดจนได้ เป๋นป้อพันธุ์ได้นะครับ จนได้ ป้อพันธุ์ได้ ลงกิจกรรมได้นะครับ นะครับ เจาะเกาะแน่นอนครับ ปื้นดีนะครับ งอน หัวยก หน้าเปิดนะครับ ดูครับ แข้งขาดีทุกอย่างนะครับ แข้งขาดีทุกอย่าง ก้นออกส้มๆ แดงๆ หน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยวมีตั๋วแถม เดี๋ยวมาบอกราคาทีเดียว เดี๋ยวหื้อดูตั๋วแถมก่อน เพราะว่ามันเป๋นตั๋วแรกนะครับ ตั๋วแรก ของก๋านขายของเฮาเนี่ยครับ เอามันพิเศษหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มันอากาศมันดีนะครับ มันสามารถส่งได้ สามารถขนส่งได้ มุดดินแล้วก็ เนี่ยครับ มุดดินละ เดี๋ยวใส่แก้วไปก่อนนะครับเนาะ แก้วไปก่อน ตัวนี้เป็นคอกที่หนึ่งนะครับ เป็นคอกที่หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแถม ตัวแถมตัวที่หนึ่งนะครับ เป็นตัวเมียคอกสามนะครับ นะครับ ตัวเมียคอกสาม ให้ดูกันตัวเมียคอกสามนะครับ ตัวเมียคอกสาม นี่ครับ ตัวเมีย ตัวเมียคอกสาม ตัวเมียตัวนี้ราคา350 บาท แต่จะแถมให้ นะครับ แต่จะแถมนะครับ แต่จะแถมเนอะ ตัวเมียตัวนี้นะครับ ราคา350 บาท แต่ผมจะแถมให้เลย แถมตัวเมีย350 บาทให้เลย นะครับ ตัวเมียตัวใหญ่นะครับ โอ้ วัดขนาดตัวเมียให้ดูนะครับ ตัวใด คร่าวๆนะครับ25นะครับ ตัวประมาณตัวเมียกับตัวใหญ่นะครับ ตัวเมียตัว350 บาท ตัวนี้จะแถมให้นะครับ ตัวเมียตัวนี้จะแถมให้นะครับ ดูครับ ดูหลัง ครับดูครับดูความงามครับดูหลังเต็มหมดครับ อ้าวนะครับ และจะมีแถมหนึ่งตัว นะครับจะมีแถมหนึ่งตัวนี่ตัวเมียเนอร์ ตัวเมียคอกสาม นี่ก็พักตัวนะครับ ไอ้มูนี่จะขึ้นประมาณไหนนะครับ จะขึ้นประมาณเนี่ยเนอะเดี๋ยวผมนับดูก่อน ขึ้นประมาณ พฤษภา มิถุนา ปลายมิถุนาครับพฤษภา3 พฤษภา3 มิถุนาไปปลายมิถุนานะครับ ไปปลายมิถุนาแล้วก็เข้ากรกฎาแล้วก็ ถ้าหากว่ากวางมันขึ้นมากินอ้อยพักไว้สัก2 อาทิตย์นะครับกินอ้อยสัก2 อาทิตย์แล้วก็เริ่มถึงจะเอามาเริ่มมาลองจามตัวแรกพอก็จับพอดีครับเป็นกวางต้นฤดูพอดีนะครับ เป็นกวางต้นแล้วก็สามารถเอาตัวผู้ตัวนี้กับตัวแม่ตัวนี้ผสมกันได้เลยนะครับเนอะ เอาผสมกันเลย เอาตัวผู้ตัวนี้กับตัวแม่ตัวนี้ผสมกันออกมานี่ รับรองว่าบ่ผิดหวังครับเป็นตั้งเราได้สบายเลยครับผมจับออกมาสำหรับได้ทุกอย่างเลยเป็นป่อพันธุ์ตั้งเราก็ได้โจรก็ได้ลงกิจกรรมก็ได้นะ แล้วก็จะแถมนี่แถมหนึ่งตัวมาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นคอกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคอกที่หนึ่งเหมือนกัน นะครับ โอ้ นี่เป๋นคอกเดียวกับตั๋วปู้ตั๋วเนี้ย ดู แถมตั๋วนี้แหม สาเหตุตี้แถมเพราะว่าตั๋วนี้มันเป๋นตั๋วบ่ใหญ่ครับ มันเป๋นตั๋วน้อยเน่อ ตั๋วน้อย ดูแข้งขาดีหมดนะครับ แข้งขาดี เดี๋ยวผมจะวัดขนาดตั๋วนี้หื้อดูครับ เต้าใดเนาะ เต้าใดเนาะ 24 นะครับ 24 ตั๋วมันบ่ใหญ่ครับ แต่มันงาม งาม งามครับ 24 นะครับ จนได้ก็จนได้สบายครับ 60 ลงกิจกรรมก็ได้นะ ลงกิจกรรมรุ่น 24 ก็ได้นะครับเนาะ แถมนะครับ หล่อครับ สมบูรณ์แบบทุกอย่างครับ ดูครับ นะครับ หล่อเลยครับ ตั๋วนี้ตั๋วแถมนะครับ โอ้ กวางแถมตั๋วนี้ถ้าหากว่าตั๋วมันใหญ่นะครับ ตั๋วนี้เป๋นกวางหลักพันเลยเน่อ ตั๋วนี้นะครับ แถมตั๋วนี้แหมนึ่งตั๋วนะครับ แถมตั๋วนี้แหมนึ่งตั๋วครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ตั๋วปู้ ป้อพันธุ์ แล้วก็แม่พันธุ์ ตั๋ว 350 บาทแถม แล้วก็ตั๋วนี้แหมตั๋วแถม ผมขายในราคา เปิดแหกหมานอยู่ตี้ 550 บาทครับ แล้วขอก้าขนส่ง 60 บาทนะครับเนาะ เพราะว่า 550 บาทนี่ก็เป๋นราคาขายของปี๋แล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ขาย ถ้าหากว่าเป๋นกวางเกรดนี่ ป้อพันธุ์ขนาดนี้ ก็ขายในราคา 550 บาทนะครับเนาะ 550 บาทเน่อ ป้อพันธุ์ตั๋วนี้เป๋นตั๋วแถม แล้วก็แถมแม่พันธุ์ แล้วก็ขอก้าขนส่ง 60 บาทนะครับ ถ้าถูกใจ๋ก็โทรเข้ามานะครับ หรือไลน์เข้ามาได้นะครับ ตี้เบอร์โทรนะครับ 0807495000 นะครับ จะใดก็ติดต่อกั๋นเข้ามาเน่อครับเน่อ แหกหมานครับ ชุดแรกแหกหมาน จะใดก็ติดต่อเข้ามาครับ สวัสดีครับ